ท่านผู้ชมครับเรามาชมคู่ที่ 3 กันต่อครับในศึกเจ้ามวยไทย วันนี้บนเวทีครับในมุมลึกนะครับ ก็คือนักชกฝ่ายแดง สอนณรงค์ เกียรติสิงห์น้อย 123 ปอนด์ และลุกขึ้นนั่งครึ่งเข่านะครับด้านซ้ายมือท่านก็คือเดชพนมลูกพระบาท 123 ปอนด์เช่นเดียวกัน ก็เหมือนเดิมนะครับว่าเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยนั้นแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะมอบเงินสดให้ 10,000 บาทถ้าน็อกได้ จระเข้ฟาดหางน็อกได้แอนตาซินจ่ายเลย 30,000 ชกแล้วเกิดบาดแผลแตกมีค่ารักษาพยาบาลเข็มละ500 บาทจากแอนตาซินครับและเบนหน้า500ยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสด นักชกคู่เอกคนละ 2,000 บาทครับ
ค่ะ แล้วก็คุณสมรักคำสิงห์นะคะ ก็ยืนยันด้วยความมั่นใจว่าใส่กางเกงใน Apple Tiger ยิ่งใส่ยิ่งมั่นใจไม่ได้โม้ค่ะ วันนี้โทรศัพท์ เคลื่อนที่ระบบ cellular 900 ราคาเริ่มต้นที่ 4,500 บาท และนอกจากนี้ cellular 900 เท่านั้นมอบสิทธิพิเศษ เพื่อเพื่อนชาวเหนือชาวอีสานและชาวใต้ด้วยค่าบริการรายเดือนสุดคุ้มเพียง 200 บาท นานถึง 34 เดือน และก็ยังมอบสิทธิ์ค่าโทรสุดประหยัดให้อีกด้วย รีบสอบถามรายละเอียดที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านหมดเขต 31 มีนาคมศกนี้ วีว่าเอนเตอร์เทนเมนต์สุขาภิบาล 3 บางกะปิ ครบสูตรทุกท่านต้องการอะไรยังไงแบบไหนเรามีให้พร้อมสรรพสำหรับท่านชาย คืนนี้พบกันที่วีว่าเอนเตอร์เทนเมนต์บริหารงานโดยคุณทศพลราชมังสาค่ะ แล้วก็สนามกอล์ฟเนเชอรัลพาร์ครามอินทราจะเปิดบริการนวดแผนไทยนวดฝ่าเท้าพบกันที่บริเวณคลับเฮาส์สนามกอล์ฟเนเชอรัลพาร์คนะคะวิลล่าคาเฟ่ปากซอยศูนย์วิจัยถนนพระราม 9 คืนนี้พบคอนเสิร์ตพลพลคนเดินถนน 11 มีนาหลิววลิศรา 16 สุรชัยสมบัติเจริญ 17 คอนเสิร์ตไทยธนาวุฒิ 18 ไวยพจน์เพชรสุพรรณนะคะ แล้วก็สำหรับนักมวยคู่นี้ก็เป็นคู่ที่ 3 ของการถ่ายทอดสดในรายการศึกเจ้ามวยไทยค่ะ ก็จะมีคุณอเนกกังวานรัตน์นะคะ ผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัทปอเคมีเทคจำกัด จะมอบมาลัยเป็นกำลังใจให้กับนักมวยคู่นี้ ฝ่ายแดงก็คือสอนณรงค์เกียรติสิงห์น้อย ก็เป็นมวยประเภทบูไฟเตอร์นะคะ ปัจจุบันอายุ 17 ปี หรือนรงค์เมฆชัยภักดิ์ ส่วนมุมน้ำเงิน ที่คุณอเนกกำลังมอบมาลัยให้ก็คือเดชพนมลูกพระบาท หรืออนันต์คงเดช ก็เป็นมวยฝีมือสำหรับฝ่ายน้ำเงินนะคะ ฝ่ายแดงนั้นสอนณรงค์เกียรติสิงห์น้อย น้ำหนักที่ชั่งมาเช้า 123 ปอนด์เป็นชาวจังหวัดยโสธรนะคะ ชกมวยมาทั้งหมด 64 ครั้ง ชนะ 52 ครั้ง แพ้ 10 ครั้ง เสมอ 2 ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกชนะคะแนนสำราญชัย 96 ปีนังที่เวทีราชดำเนิน ผู้ฝึกสอนก็คือนพรัตน์น้อยววราพล สำหรับเดชพนมลูกพระบาทชื่อจริงก็คืออนันต์คงเดช เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักมา 124 ปอนด์ลดไป 1 ปอนด์ค่ะ เป็นนักมวยจากจังหวัดสระบุรี ชกมวยมาทั้งหมด 97 ครั้ง ชนะ 70 ครั้ง แพ้ 24 ครั้ง เสมอ 3 ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกแพ้คะแนนพันพยัคฆ์ธรรมเกษมที่เวทีมวยสยาม ผู้ฝึกสอนผู้จัดการก็คือ คุณกิ่งทองและคุณรุ่งเรืองลูกพระบาทค่ะ
มาชมมวยคู่ที่3แม่ผ่านไป2คู่อาถรรพ์นะครับวันนี้ รัวหมูเขาบอกว่าหมูนี่ขึ้นไปอยู่ตึกหมด เสียนนี่ลงกระต๊อบหมดเลยทีเดียวนะครับ2คู่ผ่านไปคู่ที่3ฝ่ายแดงคือสอนรงค์น้ำเงินได้แก่เดชพนมลูกพระบาทนะครับลูกศิษย์ของเฮียน้อยอุทิศโสภากรนะครับเสียใหญ่ใจแม่น้ำจากพระพุทธบาทสระบุรี ก็มาช้ามา124ลดไป1พูดว่าชั่วโมงกระดูกชื่อชั้นผ่านมวยแล้วนี่ต้องยอมรับ เหนือทั้งชั้นเหนือทั้งกระดูก แต่ว่าฝ่ายแดงสอนรงค์นี่เป็นมวยรุ่ง กำลังแรงขึ้นมานะครับวันนี้ก็เลยขึ้นมาทาบชั้น ทุกวันเสาร์นะครับช่อง3ถ่ายทอดสดในรายการศึกเจ้ามวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับบริษัทบอสบ็อกซิ่ง 2000 โดยคุณผจญบุรปาธร ประธานหน่วยการนะครับก็แล้วก็มีท่านในสนามมวยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยคุณมนพหอประเสริฐกิจ พร้อมทั้งทีมงานนะครับที่จัดมวยก็เชนเมืองชนออกคู่มวยมาเป็นมวยดาวรุ่งพุ่งแรงเราน่า จับตาแล้วก็ติดตามดูนะครับแล้วก็เรียนย้ำให้ทราบว่าศึก ชิงแชมป์มวยรอบเงินล้านอีซูซุดีไอครับครั้งที่ 11 โพแก้วหรือว่าแสนเชิงเล็กนะครับเงินรางวัลนี่เหยียบรวมแล้วนะครับทั้งผู้ที่ชนะเลิศรองชนะเลิศแล้วก็ที่3ที่4รวมแล้วนะครับรวมเกือบถึง2ล้านบาทนะครับ
การบนเวทีจิรศักดิ์แสงจำรัดนะครับ ฟังประวัติทั้งคู่แล้วก็คงจะทราบแล้วว่าเดชพนมนั้นคล่ำวอดเลยอีก3ครั้งครบ100นะครับแต่ทั้งฝ่ายสอนณรงค์นั้นก็ถือว่าไม่ได้เป็นมวยใหม่แล้วครับ50ครั้งขึ้นเนี่ยก็ถือว่า คล่ำวอดเลย64ครั้งบนเวทีนักชกหนุ่มจากยโสธร แดงนั้นเป็นมวยเดินวันนี้จะเดินได้หรือเปล่าเจอมวยเก่าๆอย่างเดชพนมซึ่งไม่ใช่เก่าขี้สนิมเป็นเก่าลายครามนะครับ
ครับเป็นมวยรุ่นพี่ วันนี้แฟนมวยนี่แม่ ดูไปดูมาลุ้นไปลุ้นมามือที่บางครั้งนะแม่มันนึกว่าจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้แต่ที่แท้มันไม่เป็นนี่เซ็งเหมือนกันครับ
ก็การจะชมมวยนั้นอยากเรียนว่าเป็นการคาดอนาคต นะครับเพราะว่าปัจจุบันเราเห็นชกผ่านมาแล้วรู้แต่มีการคาดว่าต่อไปยกหน้ายกต่อไปเขาจะทำอย่างไรอันนี้นะครับเป็นการคาดเดา
ครับ
แล้วก็ถ้าจะสนุกดูแล้วต้องศึกษาด้วยนะครับว่าถ้าเราเป็นนักมวยเนี่ยในรูปแบบนี้เราจะเข้าทำอย่างไร และถ้าเขาเข้าทำอย่างนี้ถ้าเป็นนักมวยเราจะรับเขาอย่างไงเพราะว่าเป็นศิลปะที่น่าสนใจ เป็นศิลปะของชาติทีเดียวครับ <laughs> ตรงนี้คุยกันไปเพลินๆทางด้านของสอนณรงค์นั้นเป็นมวยหนุ่มเป็นมวยบุกนั้นก็ขยับเข้าแล้วครับพยายามจะบดนักมวยเก่าที่มีชั่วโมงบินเหนือกว่าอย่างเดชพนม ยกนี้เป็นเพียงยกแรกเท่านั้นนะครับ นักชกนั้นถ้ามีความแข็งแกร่งของร่างกายแล้วก็จะได้เปรียบ ความอดทนนะครับ ทุกคนก็อยากจะ ไปสู่ชัยชนะต้องติดตามกันหมดยกที่หนึ่งครับ
ท่านผู้ชมกำลังชมการถ่ายทอดสดศึกเจ้ามวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะคะ นภาลัยเอนเตอร์เทนเมนต์ติดสถานีรถไฟบางบอนทุกคืนพบตลกกายกรรมคาบาเร่ 13 มีนาคมศกนี้นภาลัยเปิดบริการนวดแผนโบราณนวดฝ่าเท้าโดยมีพนักงานนวดฝีมือชั้นครูฉลองกิจการใหม่แจกของขวัญทุกท่านที่มาใช้บริการที่นภาลัยเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ
อย่าลืมว่าชิงมวยรอบเงินล้านนะครับขุนเข่าทีมล็อก อีซูซูนะครับเงินล้าน24โพแก้วสิทธิ์จ่าเฟื่องหรือว่ามนุษย์หินแสนเชิงเหล็ก24นะครับ ชิงมวยรอบเงินล้านอีซูซูดีไอครับครั้งที่11ไปบนเวทียกที่2แดงคือสอนณรงค์น้ำเงินเดชพนม ตามภาษาศัพท์มวยเขาบอกว่าแหมแค่อนุบาลหารขึ้นมัธยมคือสอนณรงค์นะครับ อนุบาลมาดูอนุบาลนี้จะขึ้นมัธยมได้หรือเปล่า รุ่นหลังรุ่นใหม่สอนณรงค์เกียรติสิงห์น้อยหรือว่าศรีโรจน์วัสดุ น้ำเงินคือเดชพนมลูกพระบาท เชิงชกลีลาแม่นยำ มาดูว่าฝ่ายแดงรุ่นใหม่ไฟแรง แข็งแรงสดขึ้นมานะครับคล้องบนจับยังเน้นไม่ได้พลิกลงมาโดนเติมเลย
คู่นี้ถ้าจะสังเกตผิวพรรณนั้นก็คงจะลำบากครับเอาอย่างนี้ครับแดงนั้นกางเกงขาวคลิปแดงครับน้ำเงินกางเกงขาวคลิปน้ำเงิน พอผิวพรรณนั้นคล้ำพอกันผิวของชายชาตรีครับ แดงวันนี้บุกไม่ถนัด เพราะเจอมวยฝีมืออย่างเดชพนมเข้าถ้าเข้ามาบุ่มบามก็เจอดีแหละครับ นักชกหนุ่มจากสระบุรีเห็นไหมครับลูกนี้หลุดมาเจอหมัดเข้าไปที่ปลายคางดีจะไม่แรงนะครับ หลุดไม่ได้ครับทางด้านของ นักชกมุมแดง สอนณรงค์ถ้าหลุดคือสอนออกจากแหล่งไม่ดีพอนี่สอนหักได้ สอนณรงค์พยายามจะเดินเข้าไปเบียดเข้าไปช้าๆสืบเท้าซ้ายตามกันมานี่แหละครับ ทั้งแข้งทั้งหมัด แต่ไปติดการ์ดของเดชพนมหมด เดชพนมนั้น เป็นนักชกที่ใจเย็นครับจังหวะสวน เข้ามาผลีผลามขวาของเดชพนมนี่กล่อมได้เลยนะครับ บิดมากระตุก กระตุกจะตีเข่า กรรมการจิรศักดิ์แสงจำรัดครับบนเวที ยังคงเดินหน้าครับ เดินเบียดไปช้าๆสอนณรงค์จากยโสธร เบิ้ลแข้งขวาเข้าไปติดการหมดเรียกว่าเก็บไม่ได้ดีครับ
เดินบี้เข้าไปอีกสอนณรงค์เดินอีกแล้วนะครับมา
ครับ
ไม่กลัว ไม่กลัวรุ่นพี่ดูไล่แขนล็อก เด่นถังป่าไปทีนึงเตะสาดอีกทีนึงสอนณรงค์เดินอีก ติดโอ้โหจับไม่โดนถีบกันไว้
ทางด้านของเดชพนมมัน สังเกตต่อยสบายๆหมดยกที่2
ผ่านไป2ยก ฝ่ายแดงสอนณรงค์น้ำเงินเดชพนม แม่พูดว่ากระดูกชื่อชั้นแต่ว่าฝ่ายแดง ไม่สนนะครับ ไม่สนตัวนี้ ล็อกนี่ลูกนี้ถางป่าไม่แตก
ค่ะถ้าท่านผู้ชมท่านใดรู้สึกเมื่อยรู้สึกปวดก็ขอเชิญที่นวดแผนโบราณทานทิพย์อยู่ที่สายใต้เก่าถนนจรัญสนิทวงศ์สามแยกไฟฉายมีอบไอน้ำอบสมุนไพรแล้วก็ซาวน่ายาฆ่าหญ้าตราหมาแดงฆ่าหญ้าร้ายตายเรียบจากบริษัทปอเคมิเทควิลล่าคาเฟ่ปากซอยศูนย์วิจัยพระราม 9คืนนี้พบคอนเสิร์ตพลพลคนเดินถนนแล้วก็วันที่ 11 หลิววาซิสลาค่ะนภาลัยซีฟู้ดถนนเพชรเกษม 63 ซอยวัดม่วงบริการอาหารทะเลสดกุ้งหอยปูปลาเป็นๆทุกคืนพบตลกกายกรรมคาบาเล่ 14 มีนาสายันนิรันดรทุกครั้งมีโชว์ไม่มีชาร์จเฮียเบิ้มดูแลอย่างใกล้ชิด
ผ่านมา2ยกกรรมการเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ด้วยเพราะว่าอย่าให้น้ำให้ตาเยอะจิรศักดิ์แสงจำรัด สอนณรงค์เดินแล้วนะครับ มาดูร่างกายเนื้อตัวได้ปึกเลยทีเดียวฝ่ายแดง เดินอีก เบียดติดเดินแบบไม่ซีซัวนะครับ ไม่บุมบามบุมบามเดินแบบมีเชิง เขี่ยล่างไปทิ้งเดชพนม มา ดูลีลาการ ชกของทั้งคู่ เดินนี่ต้องเดินมีชั้นมีเชิงจับเปรี้ยงหมัดโต้โอ้โหเตะลึกอีกนิดหนึ่ง10,000เลยนะครับก้านคอจากแอนตาซิน
เกือบไปนะครับเกือบไป แต่ว่าจะกินเดชพนมง่ายๆนะเบิร์นเถอะครับ94 ครั้งก็คือ หลักประกันครับ แต่ว่ามวยหนุ่มอย่างสอนณรงค์ ก็เหมือนกับ สอนออกจากแหล่งแล้วครับต้องวิ่งตรงเข้าสู่เป้าหมายแล้วต้องแรงด้วย ประกบในต่างคนต่างแลกเขา เด้งมาตีครับ ดูกดเกือบไป เดชพนมยังคงเหมือนเดิมพยายามจังหวะสองดัก ล็อกใน สอนณรงค์ก็ความหนุ่มแน่นครับ เดินเบียดตลอดเดินเร็วขึ้นตอนนี้ เดินเรียกว่าเดินอย่างดูทิศทางครับดูตาม้าตาเรือถ้าไม่ดูลำบาก เพราะว่าทางเดชพนมนั้น ทำลายความหวังรุ่นน้องมามากต่อมากแล้ว
ไฟแดงเดินเข้าไปอีก สอนรงค์ มาดูเกี่ยวตั้งกำแพงไว้เสร็จ พี่เลี้ยงอ้าว โดนถีบกล่องดวงใจนะครับต้องลงมาเปลี่ยนผูกใหม่ผูกใหม่ ถูกคู่ถูกใจแฟนหมัดมวยเลย
ผมว่าวันนั้นครับวันเสาร์24ครับ
ครับ
พยายามอย่าไปมีนัดกับคนอื่น
ครับ
เราไม่มีนัดกันที่ ช่อง3นี่ ต่อครับหลังจากที่แต่งเนื้อแต่งตัว เป็นปลายยกที่3เข้าไปโอ้ ไม่เป็นไรครับเดชพนมนี่ เป็นนักชกที่สุภาพบุรุษนะครับมักจะไม่ค่อยตามคู่ต่อสู้ บางทีเลยกลายเป็นเสียโอกาส
ครับ มาดูนะครับชกแบบ เรียกว่าใช้เชิงลีลา ฝ่ายแดงสอนรงค์ลงทุนความกดดันนี่มาอยู่กับฝ่ายแดงแล้วนะครับตอนนี้ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งชกแบบตั้งรับโต้โต้อีกดอกหนึ่งสอนรงค์ชนอีก มาลูกทีมนี่ช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับช่วยเดชพนมไว้แล้วตั้งกำแพงไว้เสร็จ โดนเหมือนกันไม่ใช่ไปโดนพลิกเปรี้ยงเข้าไปมาลูกนี้ลูกแถม ไม่ฟาวนะครับเพราะว่ามือยังไม่ถึงพื้น ดูคล้องไว้เฉยๆอาศัยวิชาตัวเบานะครับนี่ต้นอ้อคอยลู่ลมไปเรื่อย
นี่แหละครับคือจังหวะ ก็บอกแล้วว่าบุกเขาอย่างเดียวนะไม่ได้แล้วนะครับหมดยกที่3ต้องรับเป็นด้วย
ผ่านมา3ยกนี่ฝ่ายแดงสอนรงค์เดิน แทงไปอีก น้ำเงินเดชพนมนะครับ มา ฝ่ายแดงต้องลงทุนให้เยอะ ต้องเข้าให้ถูกช่องถูกจุดดูพลิกนิดนึงนี่มาลูกนี้ดีเกือบโดนแถมกรรมการมากั้นไว้ก่อน
ที่กรุงธนคอมเพล็กซ์ชั้น 2 ลีลาศเพื่อสุขภาพนะคะมีการจัดการแข่งขันลีลาศร่วมกับสมาคมลีลาศแห่งประเทศไทย รอบคัดเลือกวันที่ 14 และ 21 มีนาตัดสินวันที่ 29 มอบรางวัลเงินสดและถ้วยเกียรติยศ ชั้น 5 มีคาเฟ่ค่ะนักร้องวัยรุ่นแต่งกายเซ็กซี่มีคาราโอเกะเครื่องเสียงชั้นเยี่ยมจากต่างประเทศ รู้สึกเมื่อยรู้สึกปวดเชิญที่นวดแผนโบราณทานทิพย์อยู่สายใต้เก่าถนนจรัญสนิทวงศ์สามแยกไฟฉายมีอบไอน้ำอบสมุนไพรแล้วก็ซาวน่า
คืนนี้วิลล่าคาเฟ่นะครับคอนเสิร์ตพละพลพรุ่งนี้ก็ลิ้ววริศรา แล้วก็ ขอเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติร่วมงานสถาบันรอมะตุนอิสลามปากบึงสมอเซ ตำบลคลองเพลงอำเภอเมืองฉะเชิงเทรานะครับในวันพรุ่งนี้เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไปมาชมยกที่ 4 สอนรงค์แดงน้ำเงินเดชพนม ตั้งกำแพงไว้ แม่บางทีบางครั้งนี่ เข้าเชือกนี่ต้องไม่ได้นะครับถือว่าชกแบบ เรียกว่าดูแล้วมันบางทีบางครั้งเอาเปรียบเหมือนกันตั้งไว้เลยนี่คล้องไว้เสร็จ ดันไว้ด้วย เดินชนอีกสอนรงค์ เลาะรัดล่างเลาะสุ่มไก่พลิก เข้ามาเกือบโดนแถม
แหมสับเลาะสุ่มไก่นี่มองเห็นภาพเลยนะครับพยายามเหลือเกินจะเข้าไว้ได้โอ้โห นี่แหละครับนักมวยที่เป็นมวยบุกต้องอย่างนี้ครับ สับนี่ใช้ได้ครับเดินเข้าไปตอนนี้ ถ้าอย่างนี้จะได้ว่าเข้าไปในสุ่มได้แล้วตีใหญ่เลย
นี่แหละครับ ตีแล้วตัวนี้ครับล้อไปแล้ว ปล้ำพลิกมานิดนึง มาดูอนุบาลนะครับขึ้นชั้น มากรรมการจิรศักดิ์แยกก่อนเอาไหม เดินอีกสอนรงค์ มายิ่งชกยิ่งมันนะครับเดินบุกอีก เดี๋ยวพนมตั้งกำแพงว่าตีเอาเด้ง มาวันนี้สองคู่
ก็ เหมือนเครื่องดีเซลครับพอติดแล้วก็หยุดไม่ได้ครับ
นี่แหละครับทุกวันเสาร์ต้องมาชมที่นี่ มวยพลิกกันเป็นประจำ นี่ เดินชนอีก เดี๋ยวพนมตั้งไว้ บางทีบางครั้งนี่มวยบุกมวยเดินนะครับ มีคะแนนนิยมในหัวใจของกรรมการเหมือนกันเดินอีก
ก็ต้องดูในภาพรวมผมย้ำเสมอๆนะครับว่า ทุกเวทีแหละครับมวยไทยเนี่ยเขาให้คะแนนในภาพรวมของแต่ละยกนะครับ ผู้ที่ดีกว่าเนี่ยต้อง10คะแนนผู้ที่ด้อยกว่าก็ลดหลั่นลงไป ตอนนี้เดินที่เรียกว่า ไม่ฟังเสียงแล้วครับไม่มีใครห้ามอยู่ได้แล้วสำหรับสอนณรงค์ ประกบเข้าไปเล่นเอาเดชพนมหายใจหายคอแทบจะไม่ทันแล้วครับ ไม่มีเวลาหยุดหายใจนี่ เดชพนมใช้อาวุธสั้นๆ ดูสิครับว่ามวยรุ่นพี่นี้จะแก้ทิศทางรุ่นน้องได้ยังไง มาใช้พละกำลังเข้าไปห้ำหันเลย
เดินชนตลอดนะครับสอนรงค์ยกนี้ยกสี่ลุยอีก มาดูนะครับวันนี้จะสอบผ่านหรือเปล่าเดชพนมชักวืดวาดวืดวาดแล้วนะครับสอนรงค์เดินชนอีก ดันแทงปล้ำอีก คล้องพลิกมานิดตีเข่าซ้ายลำตัวกรรมการจิรศักดิ์แยกหมดยกเดี๋ยวต่อยกใหม่ครับ ผ่านมาสี่ยกดูภาพช้านะครับ พลิกลูกนี้โอ้โห ล้มเข้ามามันเรียโดนตามอีกดีนะดีว่าไม่โดนนะครับ แม่สอนรงค์วันนี้กินยาผิดลุยเลย ไม่สนใจแล้วรุ่นพี่นี่ หาว่าชั้นอนุบาลนะครับ จะพาดขึ้นมัธยมผ่านมาสี่ยกแล้วย้ำให้ทราบอีกครั้งว่ามวยรอบ Isuzu DI ครับเงินล้านครั้งที่ 11 ชิงวันที่ 24 นะครับขุนเข่าคิมล็อกโพแก้วจะชกกับมนุษย์หิน ก็คือแสนเชิงเล็กคู่นี้โอ้โหเงินรางวัลผู้ชนะเลิศนะครับมีทั้งคุณอนุเดชมีอะไรไหมครับ
รถปิกอัพ1คันครับเกือบครึ่งล้าน ทองคำอีก80 บาทก็ครึ่งล้านเหมือนกัน
โอ้โหนี่ผู้ชนะเลิศนะครับบนเวทียกสุดท้าย น้ำเงินเดชพนมฝ่ายแดง สอนณรงค์เกียรติสิงห์น้อย มา ร่างกายดีเหลือเกินเดินชนไม่เลิก เดินตลอดนะครับสอนณรงค์ มาดูแล้วรุ่นพี่วันนี้ฟอร์ม แล้วต้องตั้งรับรุ่นน้องด้วยรุ่นน้องเดินอีก พอปล้ำแล้วตีเหน็บตลอด
ก็ต้องบอกแล้วนะครับว่าในเส้นทางมวยขึ้นสู่ความเป็นยอดนั้นไม่ใช่ขึ้นกันง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ถนนนี้โรยด้วยกลีบกุหลาบมีขวากหนามเยอะ ดูที่ว่าทางด้านของสอนณรงค์จะ ผ่านขวากหนามไปได้หรือเปล่า หนามชิ้นเบ้อเริ่มเลยครับเดชพนม ย้ำนะครับว่าอยากจะได้อุปกรณ์กีฬา ส่งคำขวัญรวมใจต้านภัยยาเสพติดมานะครับ แล้วก็ มูลค่า 1,500 บาทจะแจกทุกวันเสาร์ ส่วนผู้ชมทั่วไปนะก็เขียนคำขวัญหลังไปรษณียบัตร ส่งมาที่เวทีสยามอ้อมน้อยจับทุกวันเสาร์เหมือนกัน
วันนี้ยังไม่แตกเลยนะครับถ้าแตกนี่แอนตาซินเข็มละ500 บาทเตะกั้นคอคลอยศอกกลับจระเข้ฟาดหางเหมือนเดิมมีรางวัลให้ตลอดแอนตาซิน เดชพนมน้ำเงิน ต้องเป็นฝ่ายไล่แล้วนะครับ เพราะว่า กำลังนี่ชกมาชกไปนี่ชักห่อเหี่ยว ปล้ำโดนอีกเหน็บไปอีกทีหนึ่ง นี่ขอรุ่นน้องมั่ง
ก็ปลายยกครับขอลองเดินบ้างเดชพนมบอกมาขอลองเดินบ้างสิ ไม่เคยเดินนะครับเนี่ยวันนี้ขอเดินดูหน่อย ดูที่ว่าตั้งรับนั้นต่อยได้ดีไหมแล้วเดินนั้นต่อยได้ดีหรือเปล่ามาหมายลำตัวครับยุ้งข้าว โอ้โห ฝ่ายบุกเป็นฝ่ายตั้งรับบ้างสอนลง
วันนี้เราลุ้นมวยไปแล้วนะครับ คืนนี้ไปพักผ่อนหย่อนใจพลพลนะครับพลพลก็วิลล่าคาเฟ่นะครับ โดยมีคุณกมลนี่ต้อนรับอยู่ที่นั่นด้วยคุณชัยวัฒน์คุณนุย แม่วันนี้ผ่านมา2คู่ คู่นี้คู่ที่3ใกล้จะหมดยกสุดท้ายแล้วก็คู่เอกวันนี้มาดูว่าแข้งมังกรรุ่นพี่อีกเหมือนกันจะชกกับประวิตร M16 นี่แหละครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยโดยเริ่มเวลา 11:30 น.ทุกวันเสาร์ช่อง 3 ถ่ายทอดสดให้ท่านได้ชมแฟนมวยมาชมมาลุ้นกันตลอด
คู่เอกนั้นได้ความว่าเป็นมวยแข้งต่อแข้งใช่ไหมครับ
เหลือ
หมดยกสุดท้าย กรรมการจิรศักดิ์แสงจำรัดครับรับจาก สนธยาครับ รับจากธนพัฒน์ แล้วก็ไปจากประภัยประเทศ ฝ่ายแดงครับสอนณรงค์เกียรติสิงห์น้อยเป็นฝ่ายชนะคะแนนเดชพนมลูกพระบาทเมื่อชกครบ5ยกครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG